ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Suki Japan ค่ะ ช่องดีมีสาระให้ความรู้ทางด้านภาษาญี่ปุ่น เน้นการเขียนคันจิให้ถูกวิธีถูกต้องตามสไตล์ของคนญี่ปุ่น แล้วก็มีการเสนอการพับกระดาษ รูปแบบสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักมากมายเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 右、右。
Right Right ขวา ขวา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 左、左。
Left Left ซ้าย ซ้าย
ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย またね。